นี่คือซีรีส์ใหม่ล่าสุดของไปลู่ เขาคือเทพสี่จิตวิญญาณฮัวรูเยเว่และเทพชั้นสูงไปจิวซือ เป็นดวงวิญญาณสองดวงที่เกิดจากหงเหมิน พวกเขารักกันและแต่งงานกัน แต่เนื่องจากเป็นคนที่มาจากต้นกำเนิดเดียวกันและแต่งงานกัน จะค่อยๆสูญเสียพลัง จิวซือจึงปกป้องตัวเอง ผนึกพลังของฮัวรูเยว่ไว้ กักขังนางไว้ในโลกมนุษย์ แต่เขาไม่รู้ว่าฮัวรูเยว่กำลังตั้งครรภ์ฮัวรูเยว่คิดว่าสามีทอดทิ้งตนเอง ต่อมาบุตรของนางก็ป่วยหนักและตายไป นางก็สิ้นใจในวัดหงเหมินด้วยความแค้น เพื่อการแก้แค้น นางจึงเข้าใกล้ไปจิวซือหลายครั้ง ทุกครั้งที่เขาจมอยู่กับความสุข แล้วก็ลงมือฆ่าเขาเอง ชาตินี้เขาสูญเสียความทรงจำ กลายเป็นศิษย์ธรรมดาของสำนักจิ้งจอกขาว นามว่าหลี่ชิงเว่ ระหว่างทางขึ้นเขาไปเก็บสมุนไพรครั้งหนึ่ง หลี่ชิงเยเว่ทำให้ลิงศักดิ์สิทธิ์โกรธทำให้เธอพลัดตกหน้าผา ในขณะเดียวกัน ไปจิวซือรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของหัวหรูเยเว่จึงใช้เวทมนต์ช่วยเหลือหลี่ชิงเยเว่ที่กำลังจะตกลงไปในแม่น้ำหลี่ชิงเยเว่รู้สึกประหลาดใจกับพลังที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เต็มไปด้วยความอยากรู้ เห็นนางแต่หยดน้ำเบาๆ หยดน้ำมากมายรวมตัวกันในทันที ต่อจากนั้นชายหนุ่มรูปร่างหน้าตาดีคนหนึ่ง ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเธอ ไปจิวซือมองเธอด้วยสีหน้าตกใจ เพราะทุกครั้งที่หัวหรูเยเว่เข้าใกล้เขา ต่างก็คิดจะฆ่าเขา ดังนั้นเมื่อหลี่ชิงเว่เข้ามาใกล้เขา ปฏิกิริยาโดยสัญชาตญาณของเขาคือการกระแทกเธอให้กระเด็นออกไป ผลที่ตามมาคือเผลอไปทุบโดนลิงวิเศษ ลิงเจ้าเล่ห์ขว้างก้อนหินเพื่อแก้แค้น หลี่ชิงเยเว่ปกป้องไปจิวซือ จึงผลักเขาลงไปกับพื้น การใกล้ชิดทำให้หัวใจของทั้งคู่เต้นเร็วขึ้น ไปจิวซือเข้าใจผิดคิดว่าอีกฝ่ายจงใจเข้าใกล้เขา เพื่อแก้แค้น ส่วนหลี่ชิงเยเว่คิดแต่เพียงว่าจะรับผิดชอบต่ออีกฝ่ายอย่างไร นางจึงนำสิ่งของทั้งหมดของตนเป็นสินสอด และตรงไปตรงมาขอแต่งงานกับไปจิวซือ อามุย ปากเจ้าพูดจริงสักกี่คำ เรียกฉันสนิทสนมนัก ข้าสารภาพว่าเจ้าสวยมาก ข้าก็หลงใหลในความสวยของเจ้าบ้าง แต่ว่าในนิยายบอกไว้ว่า ไม่ว่าหญิงหรือชาย ความบริสุทธิ์ล้วนสำคัญมาก ข้าจูบเจ้าแล้ว เช่นนั้นก็ต้องรับผิดชอบต่อชื่อเสียงของเจ้า ไปจิวซือคิดว่า นี่เป็นคำโกหกที่ฮัวหรูเยเว่แต่งขึ้น เพื่อฆ่าตนเอง เพื่อจะสืบหาความจริง เขาตอบตกลงขอแต่งงานกับหลี่ชิงเยเว่และกลับไปยังจิ้งหยุนจงกับนาง ยามค่ำคืนไปจิวซือตั้งใจจะลองทดสอบอีกฝ่ายดู แต่กลับพบว่าหลี่ชิงเยเว่ในตอนนี้ กลับไม่มีทีท่าระแวงตนเลยแม้แต่น้อย ขณะเดียวกันที่จิ้งหยุนจงก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น มงชูพี่ชายของหลี่ชิงเยเว่ไปมีความรักกับปีศาจหญิงจากลัทธิมาร ถูกสำนักพบเข้าจึงถูกขังไว้ ที่หลงรักนางคือหลี่ซือเมย จึงตัดสินใจแอบช่วยเขาออกไป แต่ระหว่างทางได้พบกับหลี่ชิงเยเว่ ชิงเยเว่ไม่อยากยุ่งเรื่องนี้ แต่ถูกหลี่ซือเจียบังคับให้ช่วย ทว่ากลับถูกประมุขสำนักพบเข้า ชิงเยเว่จึงรีบปฏิเสธความเกี่ยวข้อง แต่ไม่ทันไรพี่ชายก็พบเข้า นางซ่อนชายไว้ในบ้าน แล้วเปิดโปงต่อหน้าคนทั้งหลาย ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดว่านางร่วมมือกับพวกคนชั่ว เมื่อถูกสอบสวน จึงจำต้องเอ่ยนามของใบก้าวซือออกมา เรื่องโกหกปดมดเท็จ เจ้ารู้ชื่อของต้าเฉิงเสวียนจินได้อย่างไร สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว ลี่ชิงเยเว่เป็นเพียงศิษย์ธรรมดา ธรรมดาเสียยิ่งกว่าธรรมดา จะไปมีความเกี่ยวข้องกับเสียนจวินผู้สำเร็จมรรคาได้อย่างไร มันเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดี ชิงเยว่กลายเป็นตัวตลกของทั้งสำนักในทันที เพื่อลงโทษชิงเยเว่ประมุขสำนักตัดสินใจจะปลดปล่อยพลังปราณของเขา และไล่ออกจากสำนัก นาทีระทึก บ่ายเก้าซือปรากฏตัวช่วยเขาไว้ได้ ประมุขไม่เคยพบเห็นเสียนจวินผู้บรรลุธรรมชั้นสูงมาก่อน จึงเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนทางมาร จึงสั่งให้เหล่าศิษย์จัดกระบวนทัพ จังหวะสำคัญ ซือซุยเสวียนหวีรับรู้ถึงกลิ่นอายของเผ่าเทพ จึงปรากฏตัวขึ้นทันเวลาหยุดยั้งทุกคนไว้ได้ จิ้งยุนจงเสวียนเหวียน ขอคารวะท่านต้าเฉิงเสวียนจวิน ต้าเฉิงเสวียนจวิน ท่านนั้นคือต้าเฉิงเสวียนวินจริงๆ ด้วย ไม่ทราบว่าเสวียนจวินผู้ทรงเกียรติมีธุระอันใด ข้ามาตามหา คู่ครองของข้า เมื่อชิงเยเว่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเหล่าศิษย์ต่างพากันแสดงความดีต่อเขาอย่างเร่งรีบ ขณะนั้นเองชิงเยเว่ยังไม่เข้าใจ แต่เมื่อเขาได้พบกับไปจิ๋วซืออีกครั้ง จึงได้ตระหนักว่าอีกฝ่ายเป็นที่ทุกคนพูดถึงจริงๆ ก่อนที่เขาจะตั้งตัวได้ เรื่องการแต่งงานของทั้งสองก็ถูกกำหนดแล้ว ใกล้ถึงวันแต่งงานเข้ามาทุกที เคอชิงเยเว่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ประมุขสำนักจึงต้องเชิญอาจารย์ชิงหยางของนางมา อาจารย์เตือนนางว่าเป็นโอกาสจากฟ้า แต่การก้าวกระโดดขึ้นสู่จุดสูงสุด อาจไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปนางเอกตามดูซีรีส์ หลังจากที่อาจารย์ชี้แนะ ชิงเยเว่จึงไปหาไปจิ๋วซือด้วยความสงสัย เพื่อถามเขาว่าทำไมถึงเลือกนางเป็นคู่ครอง นางเอกตามดูซีรีส์ งั้นพี่ก็ชอบข้าด้วยสินะ นางเอกดูซีรีส์ด้วยเหรอ ใช่เพราะข้าชอบพี่ งั้นพี่ก็ชอบข้าด้วย